ต้องกราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับ แล้ววันนี้เรามากินข้าวเที่ยงกันนะครับ เดี๋ยววันนี้ได้อะไรกิน วันนี้ตำซั่ว ซั่วรวมมิตร ซั่วรวมมิตรมีอะไรบ้างเบิ่งกันนะครับเด้อ บ่ว่าจะเป็นฮอทดอก ปลาหมึก หมึกกล้วยครับ หมึกกล้วย ปลาหมึก ตำง่ายๆ ตำพอดีกินครับ ตำเผ็ดมากไม่ได้นะครับเด้อ มากินนำกันพี่น้อง มากินนำกัน นั่นนะครับเด้อ สำหรับคนที่ชอบในแนวสไตล์การกินนะครับเด้อ สำหรับคนที่ชอบในการกิน บ่ได้ว่ากันครับ สำหรับคนที่ไม่ชอบ สำหรับคนที่ไม่ชอบ ผมก็ขอโทษขออภัย แต่มันเป็นแนวสไตล์การกิน กินยังไงให้อร่อย ใส่เส้นหมี่นะครับ ใส่เส้นหมี่ กินให้มันแซ่บครับ กินให้มันแซ่บ ถึงไม่ชอบก็ขอโทษขออภัยนะครับเด้อ สำหรับคนที่ว่ากินมูมามก็บ่เป็นไรนะครับเด้อ ขอโทษขออภัย ซิม เส้นหมี่ ไม่ใช่เส้นขนมจีนนะครับ เส้นหมี่ ลองดู ไม่ต่างกันกับเส้นขนมจีน แต่เส้นหมี่จะกินง่ายกว่า สำหรับผักวันนี้ ผักกาด ผักกาดขาว แล้วก็ผักบุ้ง ทุกอย่างคืออยู่ในหมาดอย่างเดียว ขออนุญาตกิน กินแบบนี้ก็ไม่ได้กินทุกวันนะครับ ไม่ได้กินทุกวัน เป็นหยังวะติ แต่กินช่วงวันหยุด ช่วงไม่มีงาน เพราะเขามาทำงานต่างบ้านต่างเมือง ผมมาเฮ็ดงานบ้าน ผมมาเฮ็ดงาน ผมมาทำงานอยู่ต่างบ้านต่างเมือง มันก็เลยบ่มีโอกาสที่ได้กินแบบนี้ครับ นานๆ ได้กินที ถามว่าถ้าจะกินจริงๆ นะ มันได้ไหม ก็พอได้แหละครับ ก็พอได้อยู่ แต่เราก็บ่สามารถที่จะกินได้ทุกวัน เพราะว่าหยัง เพราะงานเรามีประจำ ถามว่าคนเดียวหมดไหม เฉลี่ยสิครับนี่ แม่บ้านก็อยู่ด้วยครับ แม่บ้านก็กินน้ำมา กินน้ำกันพี่น้องแซ่บๆ ขออนุญาตใส่มือนะครับขออนุญาตใช้มือของแซ่บน้ำผู้มัก มา แม่บ้าน ผักบุ้งครับผักบุ้ง ผักบุ้ง แก้วอ่อนๆเลย ขออนุญาตจ้วงลงไป ขออนุญาตจ้วงทางพี่ สวัสดีครับ FC ครับ
ดีค่ะ
ครับครับ
โอ้
แซ่บปะ ชิมเลย ให้สัมภาษณ์ แซ่บปะ
เข้มข้น
เข้มข้น <laughs> ตำเองครับตำเองให้เพื่อนตำเพื่อนไปเหรอครับเพื่อน ผมเป็นคนไม่กินเปรี้ยว ท้องไม่ดีผมกินเปรี้ยวไม่ได้ผมก็เลย ให้ตำเอง ตำเองค่อยว่าไม่ได้ตีผู้อื่น ถ้าเราตำให้เราใส่เปรี้ยวหลายพด อันนี้ไม่ได้ใส่มะเขือเทศนะใส่แต่ผงมะขาม ใส่เข้าไป ฮอทดอกใส่เข้าไปอ่ะ ขอหยอดใส่มือนะครับ คำนี้เพื่อแม่แม่ FC ทางบ้านนะครับคำนี้เพื่อ FC ทางบ้าน <laughs> กินได้ป่ะนี่
คำใหญ่โพด
โอ้
คำใหญ่โพด
เก็บเลยบ่ลง เดี๋ยวหาเห็ดนะ
คำพอดีแล้วจ้า
เอาคำพอดี มาครับป่ะ ทราบป่ะ พริกเขา ถูกต้อง
แซ่บ
หอยชิซะ ผักกาดครับผักกาด เขาเป็นผักกาดดังบก ผักกาดบ้านเฮานั่นแหละคล้ายๆกันนั่นแหละ ตุยลงไป ตุยลงไป เมาเข้าไป พอแกโทรมาเมื่อกี้ครับพอแกโทรมา ขออนุญาตใช้มือนะครับขออนุญาตใช้มือ ของครับ ปลาหมึก เกี่ยวกับปลาหมึกน้ำบันคอยขึ้นเอาของเรามา
เราหัวแต่เอามา
สามตัว
บอกว่าถึงว่าเราเอามาเมื่อใดนี่
ก่อน
ปลาหมึกน่ะ ของเฮาเหลือบ่ซั่น ของเฮาเหลือบ่ ไม่กินไปแล้ว ตัวน้อยของเฮาเหลือก็บ่เอามา สุดยอด
สุดยอด ยังจำเลย ทำยังไง ถึงมันจะแซ่บแล้วไปยังว่าแต่คนอยากนั่นไปยัง
ก็บอกเจ้าของเฮาเปบ่
เข้าไป เข้าไป คนงานมามืออื่น
เอา
ห้าคน เนปาล
ไม่เฮ็ดปลาหมึกน่ะ
อยู่นำเฮานี่แหละ มาถึงว่ามีงานเขาเฮ็ดบ่เฮ็ดได้บ่
มาได้อยู่แล้วแต่ว่า ท่านได้มีงานแหม มันสิมานอนกินถ่างานบ่
ลองมาแล้วครับลองดู นี่ มันมีอะไรใส่ก็เส้นหมี่ ฮอทดอก <coughs> ขนมจีน
อร่อยมาก
ขนมจีนไม่มี ใส่เส้นหมี่ก็ได้ เส้นหมี่นะครับเส้นหมี่นี่ แล้วแต่เราจะไม่ได้ผัดแต่แรกว่าจะผัด ไม่มีเวลาผัด เลยเฮ็ดทั้งสีเลย
ฮะ อร่อยแซ่บแซ่บแซ่บ ผู้ชายเปิดติ
พริกแดงบ้านเขาพริกหวาน กับว่าถึงว่าหวานหรอกว่า จะออกเปรี้ยวๆ สักหน่อย พริกเขาไปกิมจิ พริกเขาเอาไปทำกิมจิแล้วแดงมันคือไงทั้งประเภท
อืม
เดี๋ยวไป มันตัว
อืม
แซ่บปานนั้นตัว
เจ้าก็เฮ็ดคือ
อ๋อ ก็คือว่าแล้วครับของแซ่บอยู่น้ำผู้มัก ของอร่อยอยู่น้ำผู้ชอบ มักใครมักมั่นครับชอบอะไรกินอันนั้น
เผ็ดมาก
กิน กินอะไร
อืมผัก
ผักอีกอย่างหนึ่ง
กวางตุ้ง
อยู่ข้างกวางตุ้ง
กวางตุ้งเกาหลี
ฮะ
มีผู้หญิงพร้อมบ่
แซ่บบ่
แซ่บ
โอเคครับ ได้เวลาสมมาพาควรแล้ว ถือว่าวันนี้รสชาติอาหาร รสชาติส้มตำที่ตำอยู่วันนี้ ถือว่าผ่าน ให้กี่ผ่าน สามผ่าน แซ่บบ่
แซ่บ
<laughs> ถือว่าผ่านครับ ถือว่าผ่าน ลองไปทำดูครับ ลองไปทำตาม ลองไปทำกินดู ลองมาทดลองเบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่ แซ่บบ่แซ่บ อยู่ที่เฮาผู้มักหรอกครับ ผมใส่น้ำปู ใส่หลายๆ อย่างแหละครับ รวมๆ กัน เอาตามรสชาติที่ตัวเองชอบแหละครับ เพราะคนอื่นเขาไม่ได้กินด้วยกับเรา มักรสใดก็ตำรสนั่นแหละนะครับนะ อ๋อ บ๊ายบาย อันยอง